จริงๆนี่ก็น่าสวยอยู่แล้วนะเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อแนนนะคะ
น้องแนนเนาะ
มา ค่ะ
วันนี้น้องแนนมารับบริการอะไรครับ
ก็มาทำขมับค่ะ เสริมขมับ
เสริมขมับด้วย
ซิลิโคนค่ะ
ซิลิโคนเนาะจริงๆถามนิดนึงครับ ทางหน้าเนี่ย เห็นสวยๆอย่างนี้นี่เคยรับบริการอะไรมาบ้าง
ก็มีก็ทำหน้าผากค่ะ เสริมซิลิโคนค่ะ
เสริมหน้าผากด้วยซิลิโคน
ค่ะ แล้วก็จมูกค่ะ
เสริมจมูกนี่ก็เสริมด้วยซิลิโคนเหมือนกันนะฮะแล้วมีอะไรอีกไหมเอ่ย
ค่ะ ค่ะ ไม่มีค่ะ
โอแค่นี้ก็สวยอยู่แล้วเนาะโอเคแล้วทำไมวันนี้ถึงตัดสินใจมารับบริการเสริมขมับ
พอดีว่าติดตามเพจของ Banana Clinic ค่ะ แล้วก็ติดตามสาวสองอะค่ะที่มาทำที่นี่แล้วก็ปังทุกนางเลย
อืม อ๋อ
<laughs> โดยเฉพาะข้าวอะค่ะ
อ่าครับ
มาทำแล้วก็โอเคแล้วก็ตามมาแล้วก็ มั่นใจคุณหมอพูดเพราะด้วยค่ะ
คือมาปรึกษาคุณหมอแล้วคุณหมอก็ให้คำแนะนำเนาะอืม
ใช่แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็พี่ๆที่นี่ก็ให้คำแนะนำดีมากค่ะ
อืมครับ
รู้สึก อบอุ่นรู้สึกดีค่ะ
แล้วอีกนิดนึงครับคือจริงๆก่อนหน้าที่จะเสริมขมับ มาตัดสินใจมาเสริมขมับที่นี่เคยเห็นว่าเคย
ใช่ค่ะฉีดซิลิโคนเหลวค่ะ
ฉีดสารอะไรมาก่อนซิลิโคนเหลวเนาะ
ที่ขมับมาสองข้าง
แต่ก็นี่ดูจากปัจจุบันนี่กี่ปีแล้วนะครับ
ฉีดมาได้ประมาณ2-3 ปีได้แล้วมั้งคะ
2-3 ปีแต่ก็ไม่ค่อยเห็นปัญหาที่หลงเหลือเนาะส่วนใหญ่ฉีดมามันก็
นิดเดียวค่ะพี่ฉีดมาหน่อยเดียวใช่ฉีดมารอบเดียว
เติมนิดหน่อย อ๋อ อืมก็คือเป็นครั้งแรกเนาะแต่ตอนนี้ของทางคลินิกเรามี
นิดนึง
รับเคสรีวิวโดยที่ฟรีงานแก้งานขูดอยู่นะครับถ้าเผื่อ
ค่ะ
ท่านไหนสนใจก็สามารถที่จะ ทักมาสอบถามแอดมินเพจได้นะครับ
ค่ะ
แล้วสอบถามอีกนิดนึงครับตอนนี้ได้ข่าวว่าเดินทางมาไกลเลยวันนี้มาจากไหนเอ่ย
มาจากเพชรบูรณ์ค่ะ
เพชรบูรณ์เนาะตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก4 โมงเย็น เดินทางออกมาจากบ้านตั้งแต่กี่โมงครับ
ประมาณ9 โมง10 โมงประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อตั้งแต่9 โมงเช้าเลยแล้วขับรถมาเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วทำเสร็จแล้วก็จะ
ขับกลับค่ะ
ขับรถกลับเลยโอ้โหไกลมากเลยเพชรบูรณ์ วันนี้รถติดไหมครับ
ไม่ติดค่ะพี่
ไม่ติดโอเควันนี้เลิกดีมาสวยนะครับโอเคแล้วมีอะไรอยากฝากบอกเพื่อนๆที่กำลัง
ค่ะ
สนใจมารับบริการเสริมขมับเสริมตรงนี้บ้าง
เออที่นี่โอเคค่ะเพราะว่าติดตามเคสรีวิวทุกเคสคือปังค่ะมั่นใจใน ที่นี่ค่ะก็เลยมาที่นี่ค่ะ
มั่นใจที่บานาน่าเนาะโอเค
ค่ะคุณหมอพูดเพราะมาก
เดินทางไกลมาขนาดนี้ไม่มั่นใจได้ไงใช่ไหมโอเคงั้นขอบคุณน้องแนนมากนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหลังทำเสร็จทันทีว่าหลังจากเติมขมับด้วยซิลิโคนแล้วน่าจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนเนาะเดี๋ยวคุณหมอก็จะให้คำแนะนำอีกทีว่าเราควรใส่ไซส์ไหนนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เรามีให้เลือกไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะครับโอเคขอบคุณนะคะสวัสดีจ้า